สรุปผลการปฏิบัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่17-20ถึงพฤษภาคม2565สสคลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะมาเป็นเพื่อนกันเถอะแอดเลยแอดเลยจ้า การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้างรวม39ลายมาพบด้วยตนเองจำนวน16ลายให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์จำนวน17ลายการติดต่อผ่านไลนอ์ออฟฟิเชียลสสคลำพูลคอนเน็กจำนวน6ลายการส่งเสริมให้ในายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการและแรงงานนอกระบบปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะหา่างการสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ,อยๆการตรวจวัดอุณหภูมิการลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัดกส,กสอรอคุ้มครองสิทธิ์พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน